ซึ่งไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะแค่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ไทยเท่านั้นนะครับ หากยังหมายถึงการเดินทางของพระอาทิตย์จากราศีสู่ราศีเสมือนการส่งผ่านงาน Thailand Biennale ซึ่งนั่นก็คือการเดินทางของพลังแห่งศิลปะนั่นเองครับ
นี่แม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะที่มาร่วมงานวันนี้นะมอบธงให้แก่ภูเก็ต นะครับสุดยอดจริงๆนะครับผมยินดีกับภูเก็ตมากเลยนะครับเพราะผมก็คาดหวังว่าภูเก็ตจะทำได้ดีมาก นะครับไม่ เบียนนาเล่อาร์ตศิลปะระดับโลกเชียงรายเราคือโมเดลใหญ่ที่ให้เห็นเลยความสำเร็จที่แท้จริงนะครับเราจะเห็นได้ว่าในช่วงแสดงงานเบียนนาเล่ในเชียงรายนี้ นะเศรษฐกิจดีขึ้นโอ้โหไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ผมก็จำอะไรไม่ได้แต่มันดีมากนะครับก็มีคนมาแห่กระแหนกันมาภาคเหนือของเรานะมาดูงานเบียนนาเล่นะครับมากกว่าที่คนเคยมาดูวัดร่องขุ่นนะ วัดร่องขุ่นของเรานั้นคือมาตรฐานนะครับว่ามีฝรั่งต่างชาติมีคนไทยมาที่วัดร่องขุ่นเราเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อมีงานเบียนนาเล่เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้มีคนมามากขึ้นนี่คือสุดยอดแล้วนะครับถือว่าเป็นความสำเร็จนะของประเทศชาตินะครับของเศรษฐกิจของภาคเหนือ นะทุกจังหวัดในรอบเชียงรายก็ได้อานิสงส์จากงานเบียนนาเล่นี้นะผู้คนมามากมายนะครับทั้งต่างชาติและคนไทยนะครับทั่วโลกเดินทางมาชมงานศิลปะ นะที่เชียงรายนะครับอันนี้คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับก็คาดหวังว่าพี่น้องภูเก็ตนะครับเหนื่อยหน่อยฮะ แต่ต้องทำให้ดีกว่านะครับผมเชื่อนะครับว่าภูเก็ตทำได้นะขอบคุณทุกคนนะพี่น้องภูเก็ตผู้หลักผู้ใหญ่ของภูเก็ตศิลปินภูเก็ตนะทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ผมต้องขอโทษเพราะว่าผมอยู่ที่จอร์เจียไปขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ที่จอร์เจียนะครับ มันตรงกันพอดีก็เลยไม่ได้อยู่ต้อนรับพวกท่านนะก็ขอความสำเร็จนั้นจงเกิดแก่ภูเก็ตทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับพี่น้องภูเก็ตผมยินดีช่วยเหลือนะครับในเรื่องของ Vision <laughs> นะความคิดในการที่จะทำให้ภูเก็ตนะ ทำได้ดีกว่าเชียงรายนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
งาน Thailand Biennale Chiang Rai 2023 ศิลปินจากต่างประเทศจำนวน 38 ท่าน จาก 21 ประเทศ และศิลปินไทยจำนวน 22 ท่านค่ะ และเปิดเมืองเชียงรายเพื่อเชื่อมโยงศิลปะสู่วิถีชีวิตค่ะ
เอาละครับศิลปินจะได้จับมือกันครับของทั้งสองจังหวัดแสดง และส่งต่อถึงความภาคภูมิใจและความร่วมมือกัน ระหว่างศิลปินจังหวัดเชียงราย และศิลปินจังหวัดภูเก็ตครับ
โดยความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการจัดงานในครั้งนี้ กระทรวงวัฒนธรรมเองได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทุกภาคส่วนที่ร่วมกันผลักดัน ให้การจัดงาน Thailand Biennale Chiang Rai 2023 นี้ สามารถส่งต่อแรงบันดาลใจให้แก่ศิลปินรุ่นใหม่ และก่อให้เกิดสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรม สร้างชื่อเสียงให้กับวงการศิลปะของไทยสู่ระดับสากล
ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง จะมีการส่งมอบไปคือพี่น้องจากจังหวัดภูเก็ตเชียงรายแห่งนี้ได้จัดดียิ่งนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่น้องชาวเชียงราย และก็ผมคิดว่าเป็นพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับภาคภูมิใจ
เหลือเกินว่าจังหวัดภูเก็ต โดยชาวภูเก็ต หน่วยงานองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชน และพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ต จะจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่
จากเหนือสุดแห่งแดนสยาม สู่ ทะเลไข่มุกอันดามันนะคะ จังหวัดภูเก็ต
คณะผู้จัดงานขอกราบขอบพระคุณท่านเรนเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในนามของท่านนายกรัฐมนตรี ในพิธีมอบธงสัญลักษณ์โครงการจัดมหกรรมศิลปะร่วมสมัย นานาชาติ Thailand Biennale ในวันนี้นะคะ ตามที่รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมดำเนินการจัดกิจกรรมมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale Chiang Rai 2023 ระหว่างวันที่ 9 ธันวาคม 2566 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2537 ที่จะถึงนี้ ณ จังหวัดเชียงราย เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าและมูลค่าของศิลปะร่วมสมัย การจัดงานในครั้งนี้เป็นหมุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวและผู้ที่รักงานศิลปะ โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ค่ะ นิทรรศการหลักเป็นการแสดงผลงานศิลปะการจัดวางเฉพาะพื้นที่ของศิลปิน 60 คน จาก 21 ประเทศ ครอบคลุมจากทุกทวีป ประกอบด้วยศิลปินต่างประเทศ 38 คน ศิลปินไทย 22 คน จัดแสดงในเขตอำเภอเมืองและอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย รวมทั้งสิ้น 17 พื้นที่ พาวิเลียนแสดงผลงานนิทรรศการของศิลปิน พิพิธภัณฑ์ และองค์กรต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ จำนวน 13 แห่งในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย และอำเภอใกล้เคียง และ Collectible Event เป็นกิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 จำนวน 150 กิจกรรม มีผู้เข้าชมทั้งสิ้นกว่า 3 ล้านคน โดยความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการจัดงานในครั้งนี้ กระทรวงวัฒนธรรมเองได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทุกภาคส่วนที่ร่วมกันผลักดัน ให้การจัดงาน Thailand Biennale Chiang Rai 2023 นี้ สามารถส่งต่อแรงบันดาลใจให้แก่ศิลปินรุ่นใหม่ และก่อให้เกิดสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรม สร้างชื่อเสียงให้กับวงการศิลปะของไทยสู่ระดับสากล และเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการดำเนินงาน กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย จึงได้มีการพิจารณาคัดเลือกจังหวัดที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในการจัดงานมหกรรมศิลปะ ร่วมสมัยนานาชาตินะคะ โดยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale ครั้งที่ 4 2525 ค่ะจากนี้จังหวัด ภูเก็ตยังถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความงดงามทางธรรมชาติแหล่งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในระดับโลกและยังเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกอีกด้วยจึงเห็นสมควรมอบธงสัญลักษณ์ในการจัดงานครั้งถัดไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนท่านนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีได้กรุณามอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้สนับสนุนการจัดงานและส่งมอบธงสัญลักษณ์การจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale 2025 ให้แก่จังหวัดภูเก็ตขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ผมก็เป็นทั้งคนทำงานด้วยเป็นคนเชียงรายด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจที่งานออกมามีเสียงตอบรับที่ดีมากนะครับ งานประสบความสำเร็จนะครับ มีคน ชื่นชมนะครับ จากหลายๆหลายๆส่วนนะครับ ก็ดีใจมากครับ เสียงตอบกลับจากศิลปินก็อบอุ่นมากครับ คือศิลปินก็มีความประทับใจกับจังหวัดของเรานะ รู้จักจังหวัดเชียงรายเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ชอบทำงานที่นี่นะครับ และการได้ทำงานเรื่องประวัติศาสตร์ เรื่อง ลงในพื้นที่จริงๆเนี่ยมันก็สำคัญมากสำหรับศิลปินที่จะได้มีประสบการณ์ร่วมกันกับคนเชียงรายนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้หรือว่าความคิดทัศนคติที่มีต่อเหตุการณ์ ต่อสถานการณ์ ต่อเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์นะครับ ออกมาเป็นงานศิลปะผมตื่นเต้นมาก อย่างเช่นกรณีของอาจารย์ชาตาไหมวงศ์ที่ได้ทำงานที่ขนาดใหญ่มากๆนะฮะติดตั้งถาวรที่ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันนะครับ อาจารย์ทรงเดชทิพย์ทองศิลปินเชียงรายเนี่ยก็เป็นการทำงานที่เรียกว่าศิลปะแบบจัดวางครั้งแรกนะครับ ที่อยู่ที่ไร่เชิญตะวันเช่นกันนะครับ อาจารย์สมรักษ์ปันติบุญศิลปินเชียงรายนะครับ ที่เป็นที่รู้จักกันในฐานะ เครื่องปั้นดินเผาดอยดินแดงใช่ไหมฮะ อาจารย์สมรักษ์ก็ได้ออกแบบศาลาที่อยู่ที่หอศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงรายนะครับคนเชียงรายเนี่ย มีศิลปินเยอะมากนะครับ หลากหลายสาขา แล้วก็มีความสามัคคีกันนะครับ รวมพลังกันได้ดีมาก นอกจากศิลปินแล้วเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนคนเชียงรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐในท้องถิ่นนะครับ ที่ให้การสนับสนุน แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เพิ่งจะมาเกิดตอนเบียนาเล่แต่มันถูกวางรากฐานมานานแล้วนะครับ จากศิลปินรุ่นพี่รุ่นอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับ ที่ได้วางรากฐานเรื่องเมืองศิลปะมาตั้งนานแล้วนะครับ จนค่อยๆพัฒนาต่อมาจนมาเป็น Thailand Biennale เชียงรายครั้งนี้ครับ จังหวัดภูเก็ตที่เป็นแบบจังหวัดที่ใหญ่มากนะครับในทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็มีความพร้อมทั้งทางด้านการเดินทางโรงแรมที่พักนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอาหารนะครับ โดยเฉพาะคนภูเก็ตที่รวมตัวกันแข็งแรงมากๆ มาร่วมงานมอบธงที่เชียงรายถึง 200 กว่าคน 300 คนนะครับสำหรับผมเนี่ยภูเก็ตยังไงก็ประสบความสำเร็จครับ ถึงแม้จะหมดเบียนาเล่แล้วเชียงรายก็ยังเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ อย่างที่นี่เราอยู่กันที่สิงห์ปาร์คนะครับ วัดร่องขุ่นนะครับ บ้านดำใช่ไหมครับ แล้วนอกจากเนี้ยคนยังไม่ค่อยได้ไปกันนี่คือ เรามีน้ำตก เรามีน้ำพุร้อน เรามีภูเขาด้วยนะครับ เรามีที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เรามีที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมสองสิ่งนี้แหละครับ มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มาได้ทุกฤดู สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือเชียงรายฤดูฝนสวยมากๆครับ คนไม่ค่อยได้มาเชียงรายในช่วงฤดูฝน แต่ผมอยากชวนคนมาเที่ยวเชียงรายในช่วงฤดูฝนมากเลยครับ
งานนี้นะผมให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่ามองไปถึงเด็กรุ่นใหม่ ทั้งนักศึกษาทั้งหลาย ๆ คนที่ศึกษางานศิลปะด้วย น้อยมากที่คนจะได้รู้ว่าประเทศไทยยังมีจัดงานอย่างนี้อยู่ แล้วมันเป็นงานใหญ่มาก ๆ ที่ศิลปินระดับโลกครับ มารวมตัวกัน เพราะฉะนั้นงานนี้อยากให้ทุกคนมา ความประทับใจคือศิลปินบางท่านเราจับต้องไม่ได้ แต่เราได้เนี่ยงานนี้เราได้คุยกับเขาเลย ในทัศนคติทัศนวิสัยหลาย ๆ อย่าง และ มองไปถึงนักศึกษาด้วยครับ เป็นประโยชน์กับนักศึกษามาก ตอนนี้งานจัดอยู่ที่เชียงรายเนาะเชียงรายผมอยากให้ มากัน งานดีครับ ทุกอย่างดีมาก ๆ ผมจะบอกว่ามันน่าดีใจนะ ที่การส่งไม้ต่อครั้งนี้จากเหนือสู่ใต้ แล้วใต้คือภูเก็ตเป็นเรื่องที่ดีครับ ภาคใต้จะได้บูมกันมากขึ้นเนาะมีคนมาเที่ยวต่างชาติมาเที่ยว มาดูงานศิลปะวัฒนธรรมของไทยด้วยและของต่างชาติด้วยที่จัดหลาย ๆ ที่ดีมากๆครับการส่งไม้ต่อครั้งนี้ ผมขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ขอบคุณมากๆที่จัดงานนี้ขึ้นมา ขอบคุณท่านปลัดด้วย ขอบคุณทุกๆท่านที่จัด สื่อทุกสื่อที่มา ผมดีใจแล้วก็อยากให้จัดอย่างนี้ต่อๆไป ขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมครับผม